ส่อง 4 สมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าน่าจัดช่วงนี้ในงบไม่เกิน 9,000 บาท ส่อง 4 สมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าน่าจัดช่วงนี้ในงบไม่เกิน 9,000 บาท สวัสดีครับผมทีม IT FAST นะครับในคลิปนี้ทาง IT FAST ขอมาส่อง 4 สมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าน่าจัดช่วงนี้ในงบไม่เกิน 9,000 บาทดูนะครับจะมีรุ่นไหนน่าจัดกันบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเริ่มกันที่รุ่นแรกครับกับ Samsung Galaxy A51 ที่มีราคาอยู่ที่ 8,888 บาทมาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับตัวเครื่องมีขนาด 158.5 คูณ 73.6 คูณ 7.9 มิลลิเมตรน้ำหนัก 172 กรัมหน้าจอแสดงผล Super AMOLED Infinity O Display ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 x 2400 พิกเซลใช้ชิปประมวลผล Exynos 9611 Octa Core ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้มาที่128 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ Micro SD สูงสุด 512 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย One UI 2.0 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด 123 องศา รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ depth ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ครับส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 มีเซ็นเซอร์สแกนมือบนหน้าจอรองรับการเชื่อมต่อ USB Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,000 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 15 วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับมาต่อกันกับสมาร์ทโฟนรุ่นที่ 2 กันเลยนะครับกับรุ่น Huawei nova 7i กับราคา 8,990 บาทมาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับตัวเครื่องมีขนาด 159.2 คูณ 76.3 คูณ 8.7 มิลลิเมตรน้ำหนัก 183 กรัมหน้าจอแสดงผล LCD หัวเว่ย Punch Hole Display ขนาด 6.4 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 x 2310 พิกเซล 398 พิกเซล per inch ใช้ชิปประมวลผล Kirin 810 Octa Core มีเทคโนโลยี GPU Turbo 3.0 ให้แรมมาที่8 GB ส่วนรอมให้ไว้ที่118 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ NM Card ขนาดสูงสุด 256 GB ครับระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย EMUI 10.0.1 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว AI Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลัก Wide Angle ความละเอียด 48 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 เก็บภาพมุมกว้างสุด 120 องศา กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ bokeh ความละเอียด2ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด2ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ถ่ายภาพระยะใกล้สุด4เซนติเมตรส่วนกล้องหน้าครับความละเอียด16ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 พร้อม Super Night Selfie 2.0 รองรับบริการ HMS หัวเว่ย Mobile Service มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 GHz และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 และ NFC รองรับการเชื่อมต่อ USB Type C ให้แบตเตอรี่มีที่ 4,200 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 40 วัตต์หัวเว่ย Super Charge อีกด้วยครับ มาถึงสมาร์ทโฟนสเปคคุ้มค่าน่าจัดช่วงนี้ในงบไม่เกิน 9,000 บาท รุ่นที่ 3 แล้วนะครับ กับรุ่น Realme 6 รุ่นแรม 8 GB ROM 118 GB กับราคา 8,999 บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ ตัวเครื่องมีขนาด 162.1 คูณ 74.8 คูณ 8.9 มิลลิเมตร น้ำหนัก 191 กรัม หน้าจอแสดงผล Punch Hole Display ขนาด 6.5 นิ้ว อัตราส่วน 20:9 ความละเอียด Full HD Plus 1080 คูณ 2400 พิกเซล มีพื้นที่การแสดงผลคิดเป็น 90.5% และมีค่า refresh rate ระดับ 90 Hz ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G90T Octa Core ความเร็ว 2.05 GHz GPU เป็น Mali G76 ให้แรมมาแบบ LPDDR4X มีให้เลือก4 GB กับ8 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 2.1 ให้มาที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำภายนอกแบบ microSD สูงสุด 256 GB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย MIUI ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว AI Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Wide Angle ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Samsung GW1 ขนาด1ส่วน 1.7 นิ้ว รูรับแสง f 1.8 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.3 เก็บภาพมุมกว้างสุด 119 องศา กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ B&W Portrait รูรับแสง f 2.4 กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ถ่ายภาพระยะใกล้สุด 4 เซนติเมตรครับ รองรับโฟกัสภาพแบบ TDAF มีโหมดถ่ายภาพความละเอียดสูง Ultra 64 เมกะพิกเซล Super Nightscape 2.0 สำหรับถ่ายภาพเวลากลางคืนโดยเฉพาะอีกด้วยครับ มีโหมด Portrait ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอพร้อม Bokeh Effect มีโหมด Chroma Boost ในการเพิ่มสีสันให้กับภาพถ่าย และฟังก์ชัน AI Skin Recognition สำหรับตรวจจับซีนต่างๆ พร้อมแต่งภาพให้สวยงามโดยอัตโนมัติอีกด้วยครับ รวมถึงบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ระดับ 4K Ultra HD พร้อมระบบ UIS Video Stabilization และฟังก์ชัน Slow Mo ระดับ 120 เฟรม per sec ครับ ส่วนกล้องหน้าฝั่งบนหน้าจอแบบ In Display Selfie ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0 รองรับเทคโนโลยี AI Beauty มีโหมด Portrait พร้อม Bokeh Effect และฟังก์ชันถ่ายวิดีโอแบบ Slow Mo Selfie ด้วยครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง ใช้เวลาในการปลดล็อกเพียงแค่ 0.29 วินาทีครับ มีระบบสแกนใบหน้า รองรับการใช้งานพร้อมกัน 2 ซิมการ์ด พร้อมถาดใส่ซิมการ์ดแบบ Triple Slot รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Dual Band และ Bluetooth 5.0 รองรับการเชื่อมต่อ USB Type C ให้แบตเตอรี่ความจุ 4,300 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 30 วัตต์ VOOC Flash Charge 4.0 นี้ด้วยครับ สมาร์ทโฟน Realme 6 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม4 กิก ROM 118 กิก ราคาอยู่ที่ 7,999 บาท รุ่นแรม8 กิก ROM 118 กิก ราคาอยู่ที่ 8,999 บาทครับ มาถึงรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับ กับสมาร์ทโฟนรุ่น Oppo A92 มีราคาอยู่ที่ 8,999 บาท มาพร้อมกับสเปคตามนี้ครับ หน้าจอแสดงผล Neo Display ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 1080 x 2400 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 มีพื้นที่การแสดงผลคิดเป็น 90.5%ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 665 Octa-Core มีเทคโนโลยี Hyper Boost ให้แรมมาแบบ LPDDR4X ที่8 กิก ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 2.1 ให้มาที่ 128 กิก ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย ColorOS 7.1 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว AI Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.7 กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้างสุด 119 องศา กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ Portrait ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 4 เป็นเลนส์ Monochrome ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รองรับโหมดถ่ายภาพความละเอียดสูงสุด Ultra HD 48 ล้านพิกเซล มีโหมดถ่ายภาพกลางคืนแบบ Ultra Night Mode 2.0 มีโหมดถ่ายภาพหน้าชัดเบลอ Portrait มีโหมดหน้าสวย Beauty มีฟังก์ชัน AI Skin Recognition ในการตรวจจับซีนต่างๆ ในการถ่ายภาพ เพื่อนำไปปรับแต่งให้เหมาะสม รับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ระดับ 4K UHD พร้อมโหมดป้องกันภาพสั่นไหวแบบ Ultra Steady Video รวมถึงการถ่ายวิดีโอในมุมกว้างพิเศษ Video Ultra Wide Angle กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า มีลำโพงสเตอริโอแบบคู่ พร้อมระบบเสียง Hi-Res Audio และ Direct 2.0 ครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C ให้แบตเตอรี่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 18 วัตต์ Fast Charging ด้วยครับจบกันไปแล้วนะครับ กับส่อง 4 สมาร์ทโฟน สเปคคุ้มค่าน่าจัดช่วงนี้ในงบไม่เกิน 9,000 บาท ถูกใจรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เข้าไปจัดกันได้เลยครับ